อาบน้ำทุกคน นะ สบายดีสบายดีทุกคนนี่อยู่กับสาวนี่เนาะวันนี้เป็นครั้งแรกที่สาวนี่มาเที่ยวเมืองเฟืองคนมาลิ้นนั่นนี่ก็เดี๋ยวสาวนี่พาไปเบิ่งว่าบรรยากาศมันดีสำเร็จนะทุกคนเนาะตามน้องนี่มาเลยทุกคน
ไปน้ำเลยไหม
อันนี้คือจะเป็นห้องพักทุกคนห้องหนึ่งแปดแปดแสนปลายเนาะ
ว่ายน้ำขึ้นมาเลย
ห้องน้อยๆนึงแต่ว่าบ่รวมทุกอย่างพอห้องละแปดแสนปลาย มามาเบิ่งวิว
ต่อโต๊ะสองโต๊ะเนาะสิบคนเนาะ ทำมากินอยู่นี่สบายปลอดภัย ห้องน้ำโลกเนี่ย
ทุกคนอันนี้คือเขาเจ้าเช่าเฮือใหญ่เนาะเฮือใหญ่เนี่ยแม่นชั่วโมงละหนึ่งชั่วโมงต่อสี่แสนห้าสิบพันกีบเนาะทุกคน แล้วก็ล่องเรือใหญ่แบบนี้ก็ม่วนนะแบบหนึ่งทุกคนเดี๋ยวมื้อนี้อ่าน้องนี่สิพาไปล่องเรือคายักทุกคน
การว่าโค้ชเองสิลอยน้ำได้บ่
อ่าทุกคนตอนนี้สาวนี่กำลังสิไปกระโดดน้ำเนาะเดี๋ยวเขาจะมีเสื้อชูชีพแบบนี้เฮ้อไปเฮ้อแต่ละห้องแต่ละห้องทำไปโดดน้ำทุกคน
ลอยน้ำเป็นหวา
นะ
ลอยน้ำเป็นหวา น้ำเลิกได้
มันก็จมใช่ไหม
ขึ้นได้หวา
มีทางขึ้นอยู่หรือว่า
เออ
หนึ่ง
เอาปิดก้อนก่อน
สอง โอ้มา โอ้ยจับไป หนึ่งสอง อุ้ยมีอย่างว่านะ
เพื่อนเด้อ
ฮะ
ไปจับเพื่อนเด้อ
โอ้
อ่ะ
โดนน้ำลิ้น
พอบ่พอบ่
หนึ่งสอง
ไปเร็วไปเร็ว
ไปพวกเรา
เยอะ
บอยเซ่นะ
ลงเสียสู้สิ
เอาคันบ่บ่กล้าน่ะ
เย็นยังไงครับน้องนี้น้องนี้
ดี
ขึ้นได้ไหมครับ ขึ้นได้ไหมครับ <laughs> ขึ้นไม่ได้มาขึ้นนู่นเลย นู่นเลย นี่คือที่เรามาพักเนาะโอ้โห บอกว่า อันเนี้ยเนี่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 ยวิวดีมากเลย นี่คนนี้คนนี้คนนี้ตัวนี้ลอยน้ำก็ไม่เป็นขึ้นก็ไม่ได้ นี่นี่
โอเค อันนี้โมเมนต์ถ่ายรูปได้ถ่ายวิดีโอ
มา
โทรศัพท์เอาไปซักละ
มาได้แล้วแม่โคตรอ่ะ
เออ
ฮะ
เอาไปซักเลยดิที่ถ่ายรูปอ่ะ
มาเนี่ย มา ถ่ายรูปมาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปไปนี่ก่อนดิ
ทุกคนตอนนี้กำลังจะไปพายเรือพยักเนาะตอนนี้รถเขากำลังแก้เรือไปเฮือไปตั้งเอาอยู่พู
ไปครับไป
อ่า เกินมาไกลเด้เนาะ <laughs> นี่ก็สินั่งรถอันนี้ไปทุกคน
แม่จะใคร อ๋อไอ้โจส่ง แปดคนมีจังอัน
ทุกคนตอนนี้ฮอดทาที่จะลันล่องเรือพยักแล้วเนาะทุกคนเบิ่งภูผางามงามทุกคนเบิ่งเลย อยู่เด็กน้อยอำนำทุกคน ตอนนี้กำลังจะถ่ายรูปอันกำลังสีถ่ายรูปกลุ่มเนาะทุกคน
เต็มแล้วนี่จะอยู่ได้ เอาป้ายพร้อมบอก เอาป้ายพร้อมเต็มป้ายอยู่ใส่แล้วอ่ะ เอาป้ายน้ำเอาป้ายน้ำ
ตอนนี้ทุกคน
อัดวิดีโออันอันอันต้องถ่ายนำบ่ถ่ายก็ได้เนาะถ่ายก็ได้เนาะ
ปิ้นหัวให้ถ่าย
เอา
ขวางไว้
โอเค
โอ้ทุกคน วันนี้เราวิวงามแฮงทุกคนถ้าเพื่ออัน
พักว่าน้ำส้มไหลแห้งเลย
อย่ามา จะมาเมืองเฟืองให้มาแนะนำมาให้อันพักอยู่แถวนี้ทุกคน
มายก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 
โอ้เบียร์อยู่ไหนนะเหมือนแล้ว เหมือนแล้ว
ยกเบียร์เลย เห็นไอ้ได้
เออบ่เห็นเด้อ
จะไปไปได้แม่
ไว้โอ้ล่ะ
ไปไปอะไร
ไปซ่าๆทุกคนแบบชิวๆ
นี่เนาะ
เออน้ำท่วมไหม
อ่ะเนียมกล้องเด้อเนียมกล้องเด้อนี่วิดีโอเด้อ
มาดิมาเด้อมากับกิ่งคำเด้อกิ่งคำพาเที่ยว
กินข้ามผ้ารวย
ขายไปน้ำม้วนไปน้ำเที่ยวไปน้ำเด้อ
อีกอย่างก็ใจดีบอกต่อ คิดถึงปุ๋ย คิดถึงข้าว กิ่งค่ำใส่แล้วรวยนี่
เด้อ
อันนี้บ่เหือเหือเหือ
ฝรั่งวะ ว่าเฮียมาแป๊บนึงนี่สิมีท่าฝรั่ง ฝรั่งต้องไปกินเบียร์ก็
ให้ดูวะโอ้เอาจะไปบ้านจะผู้ชายคุณ
ที่มา
นี่ก็ต้อง ตั้งอยู่เนาะแต่ว่าแต่เราบอกว่าดี
มันบริอ๋อเดี๋ยวก็กำลังเฮ็ด
มาเอาวันนี้เอาวิวนะได้ไหม
หืม
ใช่ขาใช่ขา
ถ้ามันทำไปส่วนหลายมันก็มีเห็นแค่นั้นแหละ เออเห็นอยู่ โอ้นภูเขา
สะท้อนแสงสิ ที่นี่ครับ ที่นี่ครับ นั่นเป็นรถเก๋งเนาะ ถ้าเป็นเครื่องรถเดี๋ยวเอาอย่างชักน้ำบ้าง ทีนี้ต่อครับ
ทุกคนนี่ก็บรรยากาศตอนกลางคืนเนาะตอนนี้ประมาณอ่า ประมาณเจ็ดโมงแลงเนาะ นี่ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศตอนกลางคืนเนาะ อ่าวันนี้ก็ว่าสิซื้อซื้อหมูปิ้งมาเนาะซื้อหมูปิ้งมา นี่คือแค่เขากำลังสิปิ้งแค่ทุกคน บรรยากาศเนาะที่พวกครัวเพิ่นกำลังแต่งกินอยู่
แม่น้องจอนปลาหมึกอะ
เอาเด้อ
ปลาหมึกน้อยๆไหมเอาปลาต้อนมากันแล้วเลย
ทุกคนนี่คือบรรยากาศยามเช้านะทุกคน นี่ตอนนี้กำลังท่าใส่บาตรอยู่ อ่าเครื่องใส่บาตรเขาเจ้าจะเตรียมไว้ให้นะทุกคนนี่นี่ เขาจะเตรียมไว้ให้ทุกห้องเลยทุกคน เขาจะเบิ่งว่าจำนวนคนเท่าใดเท่าใดแล้วเขาจะเตรียมมาให้แบบนี้เลย เดี๋ยวถ้าครูบาเพิ่นมาแป๊บนึงค่ะ
กลับบ้านมาแล้ว สามบาท ของเรา
มันสักไว้ ได้หมดรถภาพหมดแล้ว ในวันสุดท้ายแล้ว